ยาววิทย์
เราห้องไปเลยนะครับ
ตัวนี้เหลืองจับ
แหลกกันตรงว่า
ตัวนี้ยาวว่านะ
นะครับแหลกนะ
ตัวดำครับ
ตัวดำยาวว่า
ตัวมันยาว
ใส่ตีมันยาวว่าเพราะตัวนี้มันสั้นว่า
วิ่งนะไม่ดำตัวแดงเล่นอย่างตัวคนตัวคนเล่นนี่นะ
ว่าดำอะไรอยู่
มันได้มาตาวกันนะยิงกันเนี่ย รอไม่ไงเดี๋ยวแกว่าแกกันหนักนะ ก็อย่าเดี๋ยวกับป้าเหยียบมาเลยครับ เหยียบคนตัดสินใจได้มาเลย ก็เห็นเนาะ เบายิงเนาะ
ตัวนี้ไม่เอา
ซึ่งง่วงจนมันจนบอกได้เล่นนี่นะบอกเบียดเบียด แต่นี่ดำไม่เอา มันตัวนู้นระวังตัวเองก็มืดเลยได้กันระวังนิดนึง ไม่มาที่เบอร์ไม่มาที่มันจะมาแน่นู่นครับ อยู่นู้นนู่นกันแล้ว แกอยู่ก้นยิงเนี่ยแกไป
ตัวข้างหน้าแกมาข้างหน้าที่ครับ
ตามด้านเนี่ย
เรามาหน้าตัวนี้หน้าตัวนี้แกมา
ผมว่าไม่ใช่เรื่องมากเลยผมทำสัญญาเลยเห็นไหมว่าจะมาเลง
ไอ้ยันตู้ไอ้นี่ปีก็โรงว่าตั้งว่าเลื่อนเป็นว่า
นะครับ
ครับเรามาเลยขูนะครับ ในสังเวียนอย่างที่บอกว่า
นะครับบนนี้ก็ทางสนามเก็บไว้บริการนะครับ
มันก็ต้อง แลกกันไล่อย่างแลกกันไล่อย่าง
มาเลขกัน
ทางสนามก็มีพนักงานตอนเย็นนะครับโอเคให้
ความยาวเพื่อผมมาถ้าทำ ความกายยาวกาเพื่อทำนายฮะคนวัดเข้ามาเลย
เขาเคยเคียงมาแล้วแต่ก็ ลีกันแต่เดี๋ยวนี้
ผมมาทำนายตัวนี้
นายวัดซัก บอกว่า
หลอกรักเข้าในบอลสิครับหลอกรัก
ทำยอดให้ขากัน
หลอกรักมาในบอลสิ
ตัวนี้นะทำนายเลยนะ
ลูกแก่สองนี่โอเคครับนี้ ลูกแก่สองลูกแก่สองนี่ ลูกแก่สองโอเคครับ หลอกรักหลอกรักเข้าในบอลสิครับ
ครับท่านกำลัง แล การเปรียบวัวของท่านนักกีฬาจนโกเศร้าทงนะครับ เขาเขียนไว้ตรงโน้นนะครับ เปิดประตูสู้แดนตายรักษาวายประเพณีกีฬาวัวชน วิธีตายปลายดำกว้านรวมสืบสานประเพณีกีฬาท้องถิ่นนะครับ
เนี่ยเพื่อว่ากวางกายยาวขาเดี๋ยวเพื่อทำกันได้เนี่ยตัว
กำลังพิจารณาอยู่นะครับ เคยเคียงเคยเรียกกันมาอยู่แล้ว
เดี๋ยวไม่ใจว่าไม่กินไม่ต้องสัญญาเลยบ่ทำตกลงกันเซ็แต่มาอยู่เขาวันเล่
เราไปอ่างน้ำนี่ไงอยู่กับเขาตัวดำ
แกว่าได้ไม่ได้
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ใช่ดูเลยไม่ใช่ได้ดี คือตัวแดงได้ไหมถ้าแบบนั้นเนี้ย
อันนี้ไม่นั่นแล้ว ดำไม่นั่น
นะครับวิ่งเล่ไล่เล่นะครับไล่เล่นะครับส่วนในลงกันวิ่งกันเล่ไล่กันเล่นะครับทุกตัว
ปลาดำไม่นัดครับแยกครับแยกย้ายครับแยกย้าย
นะครับ
ครับสำหรับการเปรียบวัววันนี้นะครับมีทั้งนักสังเกตการผู้ท่านตัดกรณี และกาเซียนจำนวนมากทีเดียวครับมาสังเกตเลย ครับเรามาแลกคู่นี้กันอีกครั้งนะครับ วัวในสังเวียนอย่างที่บอกเป็นวัวชนราคาไปนะครับติดหรือไม่ติดสักเดียวรู้นะครับ
ไม่เอานะ ดำไม่เอา นี่ไปเลย
จับน้ำหนักดี
น้องตัวดำมาดิเปลี่ยนมาดิระวังหัวนะ
ตัวหลุมกลางหลุมเลยปากข้างเลยเลยกับปากข้างเลยเลยระวังระวังเลยเลยเดี๋ยวข้างเลย ตัวหลุมปากล้างก็เลยว่าทิศด้านด้านด้วยปากข้างเลยเลย ปากข้างเลยจุดรวมเลยแค่ข้างเลยมาลูก
ตัวนี้รุ่งว่าตัวนู้นเลยตัวเล็กรุ่งบางเดี๋ยววะ นะ ครับ ไปไหน นี่เลยตัวนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวก็หัว
เล็กนะครับตัวนี้เล็กครับ
เลี้ยงมาเลยนะ ตัวนี้น้องๆนี่จะร่างกายดีนี่นะลูกยาย ก่อยก็มาเลยขอโทษมาเลยนะทำไม
ตัวที่ผมก็เลย
ยาวขาก็
มาเลยที่คือตัวได้เด็กกันอะไรก็ ตามก็ตามก็
ตัวแดงได้ไหม
อืม
ความกายกับขาตัวแดงได้ไหม
ก็วันนั้นอะไร ได้ไม่รู้มันร้อนตึงไหนมาถ้าเป็นรักตัวนี้
ว่าเราก็เดี๋ยวนี้
ครับ
ครับ เนี่ย
มันกัดเหลี่ยงก็วิ่งอะไรไม่รู้ไม่ลุงไม่ก็
มุนเลยนี่มุนเลยนี่หมดแล้วเดี๋ยวก็
เนี่ยตับดาวตัวนี้นะไม่รู้
แม่อย่างนี้มาดีว่า
ไหนมาไปเดี๋ยวแยก
ไอ้หลักการนี่